เราสวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ All Star ก็มีอัปเดตใหม่นะครับ ก็เจ้าหญิงน้ำกลับมาหาได้แล้วนะ เจ้าหญิงน้ำคือไอตัวนี้นะครับผม ก็คือเมื่อก่อนมันจะหาได้จากโลกสามนะ เดี๋ยวนี้มันหาไม่ได้แล้วก็ไอเขาเพิ่งอัปเดตมาก็คือให้มันกลับมาหาได้โดยการที่มันมีวัตถุดิบ อีโว อยู่นะ ผมจะพาไปลงแต่ก่อนอื่นเราไปดูใน Discord กันก่อนนะว่าเราจะหาไอที่ อีโว เพื่อขึ้นเจ้าหญิงน้ำได้ยังไงนะครับ เอ่อเนี่ยตรงในช่องอัปเดตนะมันเขียนว่า เนี่ยมันจะมีอัปปาร่า shard นะครับ ก็คือเป็น shard ที่เอาไว้ อีโว เพื่อขึ้นเป็นเจ้าหญิงน้ำนะครับผมมันจะเป็นชื่อเดียวกันนะเจ้าหญิง เจ้าหญิงอัปปาร่านะครับผม ก็คือวิธีการได้ไอ shard เนี่ยก็คือเราต้องลง ไอพวกโซนเหล่านี้ให้ผ่านนะครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นโซน ที่เขา add เข้ามานะครับ ก็คือจะเป็น ยัน zone Spirit Warrior Zone บู Brutal Zone Girl Zone Sibling Zone Legendary Lineage Zone แล้วก็ Unholy Blink Zone นะครับผม ก็คือไอเวลาเราลงไอพวกโซนนี้ผ่านนะครับ มันก็จะได้ shard มาหนึ่งอัน เพื่อที่จะเอามา อีโว เพื่อขึ้นเป็นเจ้าหญิงน้ำได้นะครับผม ก็คือไอ้เจ้าหญิงน้ำเนี่ยมันเพิ่ม Blessing เข้ามาแล้วก็เป็นตัว limited ในตอนแรกนะครับผม ก็คือโลกสามมันหายไง ก็คือมันหาไม่ได้แล้วนะครับผม ก็ตอนนี้มันกลับมาให้หาเดี๋ยวผมจะ ลองพาไปลงสักโซนนึงแล้วกันนะ ก็เอาเป็น Unholy Zone แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันน่าจะง่ายสุด แต่ไม่รู้ว่าจอมันบูมันโดนหรือยัง โดน nerf หรือยังนะครับผม ลองดู <coughs> ก็ถ้าใครมีจอมันบูก็ลงก็คือผ่านเลยนะ แค่วางตัวก็คือผ่านเลยนะครับผม อ่ะ เอายัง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 ตกใจ โอเค เดี๋ยวรอเงินมันเด้งก่อนนะครับผม เตรียมจังหวะได้ ก็อัพไป ก็สลีป เพิ่มเลือด จบครับผม อันนี้ บอสเกิดแล้วก็กดเวลา เอบอสเกิดแล้ว แล้วเราก็รอบอสเดินเข้าฐานนะ ร้อยนี่เราจะได้มันเป็นฉากแบบนี้นะครับผม อัปปาร่าฉากก็คือ เราต้องใช้ทั้งหมดเจ็ดอันนะครับผม ก็คือเจ็ดโซนหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองลงซ้ำดูนะว่ามันได้หรือเปล่า ลองลงซ้ำดู มาดูครับว่ามันจะได้ฉากหรือเปล่า คือถ้าได้ก็จะง่ายหน่อยนะครับ ใครที่มีจอมันบู โอเค มันยังได้ฉากอยู่นะฮะ ก็คือทีนี้ก็ง่ายเลยนะครับ ใครที่มีจอมันบูแล้วก็สแปมลงไอ้ด่านนี้แป๊บเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่าไอ้ของ อีโว มันมันหาจากไหนนะครับ มันชอบกลับมาโลกหนึ่งตลอดเลยเนี่ย เนี่ยเราจะได้มาเป็นฉากแบบนี้นะครับผม นี่นี่ก็คือของ อีโว ทั้งหมดที่เราจะต้องใช้นะ ก็จะมี ไอ้ผลยางตัวนี้ได้มาจากโรงเรียนลูฟี่ แล้วก็บูแคนดี้ได้มาจากโรงเรียนม็อบ แล้วก็ต่างหูได้มาจากโรงเรียนดราก้อนบอลนะครับ แล้วก็ ต่างหูก็ได้จากเรททันจิโร่ แล้วก็เอ้าอันนี้ยากอยู่นะครับ ก็ ลงจากเรทใหม่นะ แต่ว่ามันไม่ยากมาก แต่ว่าลงหลายรอบหน่อยก็จะได้ไอ้ตานี้ก็มันหลังจากเรา อีโว ก็เราก็จะได้มาเป็นตัวเจ้าหญิงน้ำแล้วก็เจ้าหญิงน้ำมันก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เก่งนะครับ แต่ว่ามันก็เอามาเป็นตัวประดับนะ แล้วก็แพทนี้มันเหมือนจะมีเบสซิ่งเข้ามาแล้วหรือเปล่า นี่ เบสซิ่ง โอ้สวยอยู่นะเนี่ย เออเบสซิ่งของเจ้าหญิงน้ำก็คือประมาณนี้นะ สวยดีนะครับผม ก็สำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ นานๆทำคลิปทีเดี๋ยวก็ทำนะครับผม ทุกๆครั้งที่อัปเดตเดี๋ยวก็จะมาอัปเดต อัปเดตให้ฟังกันนะครับ <laughs> อยากอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกได้ครับผม ก็ถ้าว่างก็ทำให้เลยนะ ตอนนี้ไปแล้วครับ